เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่
พวกคุณ
ทำอะไรอ่ะ
ทำบ้าอะไรกันนะฮะ
ออกไปนะออกไปหยุดนี่อะไรเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำอะไรอ่ะ
ดึงดึงดึงลูกดึง ฉันอุตส่าห์ทำป้ายมาให้ คนแถวนี้เขาจะได้รู้ว่าบ้านหลังนี้มีประวัติความเป็นมายังไง
อมร กลับไปซะแล้วอย่ามาที่นี่อีก
เธอออดอ้อนขอเงินน้องเขยตัวเองมาซื้อบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณวัดเขาให้เงินฉันเพราะว่าเขาสงสาร และฉันก็เอาเงินนั้นไปทำบุญหมดแล้ว ตอนที่คุณวัดเขาเสียชีวิต
สงสารหรือว่าหลงเสน่ห์เอาดีๆเธอแอบรักน้องเขยตัวเองก็เลยไปอ่อยเขาจนมีอะไรกัน
ผมขอลามนกลับไปเลยครับ
ทุกคน ทุกคนฟังให้ดีนะคะบ้านไหนที่มีผู้ชายอยู่ในบ้านยิ่งต้องระวังให้ดีเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ชอบแย่งสามีชาวบ้าน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่จริงนะคะ ผู้หญิงคนนี้ใส่ร้ายแม่อูอะ
ใช่ฉันยืนยันได้นะฉันยืนยันได้อย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนี้พูดนะ
เธอเองก็มีผัวอยู่แล้วยังแอบมาฟาดกับน้องเขย ลักกินขโมยกินเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากสินะ
อมร
เดี๋ยวจะไปไหนปล่อยฉันนะ
ฉันบอกว่าให้ปล่อยไงปล่อยแม่อูนะ
ไม่ปล่อย
พอได้แล้ว
ปล่อยปล่อย
โอ้
โอ้โห
ถ้ามนไม่กลับผมไม่แจ้งตำรวจที่อมนตั้งใจมาก่อกวนนะครับ
เงียบไปเลยนะ ฉันเห็นอลิสมาตั้งแต่เด็กฉันรักอลิสเหมือนลูกแท้ๆแล้วฉันก็ทนไม่ได้ที่เห็นอลิสลดตัวลงมาเกือกกลัวกับคนต่ำๆอย่างพวกเธอเลิกยุ่งกับหลานสาวฉันซะไม่อย่างนั้นพวกแกโดนหนักกว่านี้แน่ ทุกคนคะ
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ถ่ายรูปไปเลยค่ะถ่ายหน้าอีนางเมียน้อยคนนี้เอาไว้เยอะๆเลยนะคะถ่ายไปเลยค่ะถ่ายเอาไว้เลยค่ะไปถ่ายเอาไว้เยอะๆเลยค่ะ
หยุดไป ไปไปกลับไป
แม่ เราเข้าบ้านกันเถอะ
ทุกคนอย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนั้นพูดนะคะมันอิจฉาแก้วมันก็เลยพูดออกมาอย่าไปเชื่อมันนะแล้วลบด้วยรูปอ่ะลบลบลบเลยไม่มีอะไร
ถ้ารู้อย่างนี้ฉันคงไม่ใช้อารมณ์ทำร้ายเธอ ช่อง Ch7HD ที วีเพื่อคุณ